ก็ ถือว่าไม่ต้องคิดว่าเป็นคอนเสิร์ตแล้วกันคิดว่า เรามาร้องเพลงด้วยกันนะคะฟังเพลงแล้วก็มาพูดคุยกันดีกว่านะคะ
โอเคไหมภาพเสียง
วันนี้ก็อาจจะเป็นเพลง ในยุคนั้นนะคะยุค
น่าจะดี
ครั้งหนึ่งที่เคยร่วมงานกับพี่เหมานะคะร่วมงานกับพี่เหมาคุณขวัญด้วยนะคะที่ อีเกิลผับนะคะซึ่งเป็นตำนานเพลงเพื่อชีวิต
แค่นี้เนาะ
อืม
นะคะ ห่างหายไปนานจนอีเกิลผับปิดตัวลงไปประมาณ10 กว่าปีแล้วนะฮะ
หลายๆคนเสียดายนะ
ก็เร็วๆนี้นะเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีว่าอาจจะมี ผับเพื่อชีวิต เปิดใหม่นะฮะอาจจะมี เราฟังข่าวนะฮะ เดี๋ยว มาฟังเพลงกัน เลยแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะดึก
ไม่ถ้าผมเจอ แต่เจอจะโทรหา ผมเจอบอกว่าประยงนะใช่
ฟังโฟกเบาๆก่อนแล้วกันนะคะ ทักทายกันด้วยเพลงของ หนุ่มสองเหลี่ยมนะฮะ
เป็น เพลง ที่มียอดวิวเยอะช่วงนี้นะครับ ศิลปินจาก เรื่องหญิงที่เที่ยวเก่านะครับในเพลงนี้นะครับ
ผมโดนอ่ะ ตัวเยี่ยว หน้าตาให้ แต่ไม่มีอะไรหรอก แล้ว จะลืม
พันกิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงก็ยังรอรักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนนอนคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนู เกาะแมวพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา คงต้องอยู่อีก100 ปี
ใช่
อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานหัวอ้ออ้อ หัวอ้ออ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน ว่านั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนนอนคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานหัวอ้ออ้อ หัวอ้ออ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานหัวอ้ออ้อ หัวอ้ออ้อเอ นั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนาน ทักทายกันด้วยบทเพลงเลือดทองนะคะ เพลงนี้โอ้โหกี่ล้านวิวแล้วนะตอนนี้ แอบขโมยเพลงเขามาร้องหน่อย <laughs> ด้วยส่วนตัวแล้วมีเพลงที่น้องๆทำไว้ให้หนึ่งเพลงพอดีว่าน้องที่จะมาร่วมแจมด้วยเขาติดธุระวันนี้เขาเล่นอีสานบ้านเลยนะคะติดตัวมาไม่ได้ คงจะมีโอกาสได้ฟังกันนะคะ เรามาย้อนอดีตกันแล้วนะคะตอนนี้ นึกถึง ลองหลับตานะแล้วนึกถึงบรรยากาศของผับแห่งหนึ่งนะคะที่ปิดตัวลงไปแล้วนะคะ ก็เราก็ยังคิดถึงนะคะ
เพราะว่า พับที่ไหนนะ
อีเกิลผับนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาฟังเพลงที่เป็นตำนาน นึกตั้งนานนะฮะ ในยามที่ท้อแท้ ก็เพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต มันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้าวความหวังไม่ว่า มันขาดมันหายใครจะเพิ่มเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม
ต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันในไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ
ให้ดวงใจ ลุกโชน
ความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
ที่อยาก สู่พื้นดินแห่งทาง
ไม่ไป
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันในไฟ
ชีวิตได้มีแรงใจ
มันเหลือหน่อยนึง ให้ดวงใจ ลุกโชน
ความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม
ใครไม่มีกินแน่เลย
อยาก
พี่น้องไม่ไปไหน
ฟ้าไกล
สู่ ดินแดนทาง ขอบคุณค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ เหมือนกับเป็นถือกำเนิดของ กุ้งนะคะ กำลังใจนะคะก็ ขอมอบให้กับทุกคนด้วยนะคะกับวิกฤตในช่วงนี้นะคะอาจจะเจออะไรกันหลายๆอย่างนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ฟังไปเรื่อยๆนะฮะฟังไปเรื่อยๆนะฮะมีบทเพลงเพราะๆเยอะๆเลยนะวันนี้เตรียมมาเยอะนะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ขาดไม่ได้จริงๆนะ ไทยทีเดียวในยุคนั้นนะ ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายถึงทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคื น้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกัน วันนี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทัน ด้วยกาลาจา ถามกันสักกี่ครั้ง ก็ยังบอกเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉัน ไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกัน วันนี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดี
เดี๋ยวก็เมาหรอก
ยว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทัน ด้วยการลา
แล้วนางก็จะไม่กินแล้วนางบอก
จาก นึกเสียว่าสงสาร อย่าหลงทัน
แต่ก็ไม่ร้องไห้นะ
ด้วยคำว่าลา
เพราะฉะนั้นต้องลองอีกครั้ง
ก่อน
มันจะดีขึ้นเรื่อย
นึกเสียว่าสงสารนะฮะ เพลงนี้คืนหนึ่ง เมื่อก่อนนี้ร้องไม่ต่ำกว่า3 รอบนะ <laughs> เป็นเพลงที่กี่ปีแล้วนะพี่เหมาเพลงนี้20 ปีได้ยัง
ประมาณ
นะ
ครับ
ก็ เอาวันนี้เหรอวันนี้คงรอบเดียวนะ <laughs> ดีน้องๆด้วยนะน้องๆจาก บ่อทอง สาวสวยจากบ่อทองนะมาไกลเลย
พี่คนบ่อทองหน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอพี่
อ้าว <laughs> ซะอย่างนั้นซะอย่างนั้น หน้าตาอย่างนี้แหละ
หน้าตาสวยขนาดนี้
เสียใจด้วยนะไม่โสด
โอ้
ไม่ นี่มือกลองมือกีตาร์ไม่โสดแล้วเสียใจด้วย หรือจะเถียง
โอเค
<laughs> หยอกนะหยอกหยอกหยอกโสดทุกคนนะฮะโสดทุกคนนักดนตรีเราโสดทุกคนนะฮะ ฮะยกเว้นพี่ใช่ไหม อันนี้โสดนะโสดจริงๆนะ นะฮะ มาคุยกันด้วยบ้างนะครับฟังเพลงกันบ้างนะครับถามไถ่กันบ้างนะครับเป็นไงบ้าง <laughs> ถ้าจริงๆแล้วนะเริ่มร้องเพลงมาก็ตั้งแต่สมัย ยังเรียนราชภัฏอยู่นะฮะตอนนั้น ยังไม่เป็นราชภัฏนะตอนนั้นยังใช้ชื่อว่าวิทยาลัยครูนะฮะ จบตั้งแต่ปีรู้สึกว่าปี37นะ <laughs> จบมานานมากนะฮะก็ เริ่มร้องเพลงในยุคนั้นนะยุคที่เรียนราชภัฏนะคะ อ๋อไลฟ์สดด้วยสวัสดีทั้งบ้านด้วยนะ อันนี้กลุ่มไหนอะกลุ่มไหน อ๋อร่มเกล้า สวัสดีเพื่อนเป็ดด้วยนะสวัสดีเพื่อนๆด้วยแล้วก็สวัสดี หมอแอนด้วย มาใครมาทันมานะตอนนี้นะเพราะเพิ่งเริ่มร้องไป2เพลงเองนะฮะ มาทันมานะฮะ ถ้ายังไม่เบื่อเสียงเพื่อนนะฮะ วันนี้อีกสักครู่ก็เดี๋ยวอาจจะมี พี่ยงนะฮะอาจจะมาร่วมแจมสักครู่นะฮะแล้วก็ยังมีน้องเฟย์อีกหนึ่งท่านนะฮะสาวน้อย เล่นอูคูเลเล่นะฮะเล่นเปิดหมวกแล้วก็ ร้องเพลงเพราะด้วยนะฮะสักครู่เราคงได้ฟังนะฮะ